สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กาน้าก็มาเฮือนแม่เด้อพี่น้องเด้อ เนื่องจากมื้อห่อข้าวห่อน้ำเด้อพี่น้อง ห่อข้าวประดับดินเด้อพี่น้อง ของประเพณีลาวเฮา แล้วกาน้าก็มาเยี่ยมชมเฮือนเด้อพี่น้องนะ ที่ช่างลี่ไปฮอดขั้นใดขั้นใดแล้วเนาะ ครับ ติดตามไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดหยังเด้พ่อนี่ ทักทาย FC นะ
อนามัยขอบบานประตู
เออ เพิ่นอนามัยวงกบเด้อพี่น้องเด้อ
มันคือปูนแล้วมันด่าง
อนามัยวงกบพี่น้องเอ้ย เอากระดาษทรายมาฟัดนี่ก่อน
เออ เอาที่ขัดก่อน
พี่น้องเด้อ
ปูนติดอยู่ด่าง
โอ้ มันขยันแต่เช้าเนาะ โอ้ย เอาเหาะพี่น้องเอ้ย ซาซีเบเยอร์
อันนั้น
เกือบไหม้เนาะ มาทาพี่น้องเอ้ย ก็ลง เฮ้ย เพจบ่ เพจพ่อถาวันบ่
เห็นอยู่ แต่ว่าเพิ่นไปไสนี่นะ คือว่าบ่เห็นหน้าตาโดนแล้ว บ่ได้ไป
โอ้ ลาวย่านติดเชื้อโควิด ติดโควิด ไปมาหาก็บ่ได้ ยังเฮ็ดอันนั้นเพิ่นนะ
เอ้ย นี่ก็เบิ่งยามใดก็เห็นแต่อยู่ป่าพุ้น ป่าตึกปูตึกปลาอยู่ ปุ๊บโควิดเลย คนซักเขาผู้ขึ้นผู้
เป็นอันนั้นแหละ <laughs> ย่านติดเชื้อเลย พยาธิเลยพ่อถาวันนี่ เอาหยอกมันนะพี่น้อง เพิ่นก็อยู่เฮือนคือเก่าหั่นละ บ่มีหยัง เอ้า ช่างลี่ ตื่นเช้าแท้มื้อนี้เฮ็ดหยังเนาะ
ดีพี่น้อง ตื่นมาเฮือนแม่พี่น้อง
อ๋อ เป็นได้เรื่องเงินราคำนะ ลงโตกันอยู่ติ
เออ ลงโต
เห็นเพิ่นลงเฟซเนาะ เอาเป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ
โตแล้ว
ลงโตกันเนาะ ถือว่ากะลี่กะ ทางด้านนอกก็สาบเบิดเลยเด้อพี่น้องเด้อ ทางด้านนอกนี่สาบเรียบร้อยเนาะ กะน้าก็อยากมาซอยอยู่ แต่มันก็บ่มีโอกาสพี่น้องเอ้ย อยากมาเฮ็ดอยู่เวียกเด้อ บ่แม่นว่าหลีกเลี่ยงเวียกหนักเวียกหนาเด้อ บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ กะน้าก็อยากซอย แต่ทางครอบครัว แต่อุ่นเพิ่นก็บ่มีผู้ชายนะพี่น้อง ที่ว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ต้องเพิ่งกะน้า ไปหั่นไปนี่ไปซื้อของ ซื้อหมากเผ็ดปลาแดกแป้งนัวเนาะพี่น้องเนาะ บัตรเติมงอกเติมเงินก็เป็นกะน้า ก็บ่มีผู้ชายก็จักมาซอยอยู่พี่น้องเอ้ย
บ่ได้เฮ็ดขนม เฮ็ดแต่ข้าวต้มเด็กน้อยเลย เด็กน้อยก็กินนำ
เอ้า ก็บ่เป็นหยังเนาะ ก็บ่ได้คนในครอบครัวทางแม่ก็มีลูกผู้ชายหลายพี่น้องเอ้ย ก็ซอยกันสาบ เพราะว่าเวียกสาบก็มีเวียกงานหนัก
อันนี้
วานนี้ก็เฮ็ดบ่ลี่ วานนี้ลิ
อันนี้แล้วนี่
เฮ็ดแล้วสาบ
มื้อนี้เฮ็ดบ่มื้อนี้
อ้าว เฮ็ดแล้ว เอาทางหลังมาแล้วนี่มึงอะ
<laughs>
แล้วดูทางหลังนี่ดิ สองพานสิบ่ได้บ่ สองไอ้น้อง สามคนเล่น
ได้อยู่
สองพานนี่สิบ่ได้บ่แล้ว นี่มันก็แล้วนี่แหละ
ถ่ายเอาเด้อ
เห็นบ่ ยามมันนั่ง
ฟังคำสอนของพ่อกันเด้อพี่น้องเด้อ เอาเวียง ทักทาย FC นะแม่ สบายดีพี่น้องนะ
สบายดีเด้อพี่น้อง ตอนนี้แม่ก็
บ่ได้ลงใส่บาตรบ่แม่
เตรียมเครื่องลงใส่บาตรซั่นซะ เฮาก็หวีผมยังบ่ทันได้
อ๋อ เพิ่นสิไปใส่บาตรเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นแหละ ใส่บาตร เฮ็ดพาข้าวเฮ็ดต้นนำแม่เด้
แม่เพิ่นก็
สบายดีเด้อ
สบายดีอีกรอบหนึ่งพี่น้อง
มาแต่วัด
มาแต่วัดแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ
ต่อไปนี่กาน้าก็สิมารีวิวอิหยังก่อน นั่นเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีลุงป้าน้าอาว สบายดีลุงป้าน้าอาว
โอ้ เป็นจั่งใด มาอยู่ห้องบ่าวภาพเด้อพี่น้องเด้อ เป็นได เย็น เย็นดีเหรอ เออ เย็นดีเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็เป็นห้องบ่าวสุภาพเด้อพี่น้องเด้อ ก็เย็นดีเนาะ เป็นได เย็น ม่วนบ่มาอยู่นี่ <laughs> เด็กน้อยเพิ่นมักบรรยากาศแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ ก็มีคอมให้เพิ่นเบิ่งเนาะ เปิดคอมดู เปิดคอมให้
เปิด เปิด
คอมที่ FC อันนั้นเลยพี่น้องนะ เอ้า สร้างภาพ
พี่น้อง
ห้องก็แล้วเรียบร้อยเนาะ กาน้าก็บ่ได้มาซอยเด้อพี่น้อง ก็ซอยเล็กๆน้อยๆเนาะ ก็บ่ได้ว่าหยังกันเนาะพี่น้องเนาะ
บ่เป็นหยังดอก มีหลายคนอยู่พี่น้อง
ก็น้องนุ่งก็หลายคนก็ต่างซอยเฮ็ดไปนำกันเนาะพี่น้อง ตัววงกบก็สิทาสี ภาพวงกบยังบ่ทันแล้วเลยภาพเลย ต้องทาสีย้อมไม้ หรือว่าสีเคลือบไม้มาเคลือบอีกบาดหนึ่งเนาะ โอเคเนาะ
ปรึกษากับสามีพี่น้องว่าสิจั่งใดเนาะ เรื่องสีวงกบก็สิเรื่องหยังเนาะ เราเบิ่งทีหลังเนาะ
ตัวนี้วงกบก็ได้ทาในภาพเด้ วงกบทางประตูทางเก่านี่ได้ทาอีก ยังบ่ทันแล้วเด้ ยังบ่แล้วสมบูรณ์เด้อพี่น้องเด้อ
แล้วการยังสิทาพี่น้อง
โอ้ ใส่ลูกบิดเนาะ โอ้ย กาน้ากะ โอ้ย จักว่าในทางนั้นกะสองจิตสองใจพี่น้องเอ้ย ก็มันก็มาซอยทางนี้ ผัดทางนั้นผัดก็ลำบากนะ กาน้าก็เลย บ่แม่นว่า คือว่าตนงานตนการเด้อพี่น้องเด้อ กาน้าก็บ่เป็นคนแบบนั้นดอก ก็อยากมาซอยสุดความสามารถเลยเนาะน้อง ต่อไปกาน้าก็สิมารีวิวห้องอาหลังเด้อพี่น้องเด้อ ว่าแล้วไปฮอดขั้นใดขั้นใดแล้ว โอ้ ตัวนี้คือกันเด้อพี่น้อง เช่นเดียวกันนะ ตัวนี้ก็ยังบ่ทันทาสีเนาะ ยังบ่ทันทาสีเด้อพี่น้องเด้อ
มันสิติดดอกไฟอยู่
อ๋อ
ก่อน อีกประมาณมื้อสองมื้อแหละ
โอเคเนาะ ยังบ่ทันทาสีวงกบ แล้วก็ทาสีบานประตูพี่น้อง ตู้เช่นเดียวกันเด้อ นี่ก็ตู้ซื้อใหม่เนาะพันเนาะ โอ้ งามงามงาม ขนาดอยากได้เด้อพี่น้อง เอ้า เปิดบ่ออกว่ะ
4,000 บาท
4,000 บาทเด้อพี่น้อง
4,200
เงินกีบก็ล้านปลายเนาะ
ล้านสี่
เอ้ย บ่ เอ้า นี่กะตู้เด้อพี่น้องเด้อ ห้องอลังนี่ นี่กะตู้ ก็ได้ดี มาจุดนี้ก็เย็นเนาะพ่อเนาะ เย็นดีเลยพี่น้องเนาะ เย็นสบายสบายเลย เด็กๆ เพิ่นก็นั่งดิ้น
ไปเบิ่งซื่อๆ เด้อพี่น้อง
เป็นไดบรรยากาศดีบ่ ฮะ
ดี
อยากนอนเว็นอยู่บ่ <laughs> ตาอ้วนเด้อพี่น้องเด้
เล่นได้มันสิเพพี่น้อง
ลูก
ให้เบิ่งซื่อ
<laughs> เอ้ย เล่นมันสิเพว่ะ ก่อนมันซื้อแพงเนาะครับเนาะ เออ ก็ต้องเล่นก็ต้องระมัดระวังแหละ
เบิ่งซื่อๆ พี่น้อง ยัง ก็ไปซี่เลยพี่น้องนี่ ตอนเช้าก็ซื้อ
ภาพยังขาดแต่ไวไฟ
เออ ยัง
<laughs> ก็ไม่ให้ คันมีไวไฟก็ให้เด็กๆ ไปเล่นฟรีเลยพี่น้อง ก็บ่ได้เสียค่าไวไฟ ก็บ่ต้องไปซื้อบัตรเติมเงินเนาะมาเติม เนาะ แม่นบ่อ้วน
กินแน่ขนมนะ
เออ
อย่าไปกินบ่ได้เด้อ มันสิหมดขึ้น
กินมากินมาถึง
กิน
โอ้ย คักหลายพี่น้องเอ้ย กะหน้ากะมาชุดนี้ก็แปลกหูแปลกตาพี่น้องเอ้ย มันเปลี่ยนแปลงไปหลายนะ ที่ว่าน้องเฮ็ดได้ น้องสร้างต่างแทนอ้ายเนาะ ก็ดีใจพี่น้องเอ้ย ที่ว่าน้องสร้างได้เฮ็ดได้ก็ดีใจนำน้องนุ่งเนาะ ก็
เขาพี่น้องเด็กน้อย
แวะมาให้เด้อพี่น้อง
ที่เพื่อน
คลิปนี้กะน้าก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องกะน้าตาอ้นพี่น้องเด้อ บ๊ายบายพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
เจอกันคลิปหน้า
มารีวิวบ่อนอยู่บ่อนเซาของน้องเนาะ เฮือนแม่ เว้าตรงๆ ว่าง่ายๆ พี่น้อง เอา ลาไปก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย